หากเจ้าต่อต้านการเปลี่ยนแปลงก็เหมือนกับเจ้านั่นต่อต้านชีวิตนั่นเองเนาะพอาอย่างจันสดาได้ฟังบทความนี้หมายความว่าแน่นอนว่าหลายๆคนอาจจะย่านการเปลี่ยนแปลงย่านการที่ว่ามีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องนั่นเรื่องนี้เพราว่าจะเป็นการโยกย้ายหรือการไปการมาทุกชิ้นทุกอย่างถ้าจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางคนนั้นรู้สึกมีความย่านนั่นเองเนาะย่านการเปลี่ยนแปลงแต่จันสดาอยากให้เบืองนมุมองมองด้วยความเข้าใจว่า ทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนั้นมีการเปลี่ยนแปลงว่า่นบอกว่าถ้าหาเขานั้นย่านการเปลี่ยนแปลงหมายถึงว่าเขาอาจจะต่อต้านการใช้ชีวิตได้เพราะว่าอย่างเขาสังเกตเบิ่งแตัตวเฮาแต่ในน้อยเกิดขึ้นมาเขาก็ยังบุยบอนเก่าจักเทื่อเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเติบใหญ่เปลี่ยนแปลงไปคล้ายแบบใดเขามีความนุ่มสาวเขาอยากเฮางามตลอดมันก็เปลี่ยนไปบ่ได้เมื่อน,นึงก็ต้องเทาต้องแก่ไปตามอายุไปตามเวลาหรือทุกสิ่งทุกอย่างก็เช่นเดียวกันเนาะ สะนั้นอย่าไปคาดหวังในความมั่นคงตลอดเวลาต้องมีการที่แบบว่าเข้าใจในการเปลี่ยนแปลงและการเฮียนหู้ไปน้ำมันค่ค้ายแบบไหนคล้ายว่าอยากบางอย่างนะสมมติว่าวันเวลาเมื่อนึง่อต้องผ่านไปอยู่แล้ว3ปีหรือ5ปีข้างหน้าแต่ว่าเขาจะมีการเปลี่ยนแปลงในให้เขานั้นเติบใหญ่ไปิพร้อมๆกันหรือมีการปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงในแต่ให้มันดีขึ้นไปเรื่อยๆคล้ายคือว่าสมมติคือจัสดาเองเนาะอีก3ปีข้างหน้าแน่นอนอายุกับเปลี่ยนทุกอย่างเวลากับ่านไป แต่เขาจะให้3ปีข้างหน้าของเขานั้นมีความคุ้มค่านดเช่นว่าเราอาจจะเพิ่มเสริมในสิ่งเด็ดที่เขามากักระเบียงเพ็ดเห้มันทนัดฝึกซ้อมหรือมาเบิงในจุดอ่อนมาเข้าบเ่เก่งบอนเดไปปรับปรุงแก้ไขให้มันดีขึ้นไปแลก็วางแผนไปเพื่อจะเติบใหญ่เปลี่ยนแปลงแต่กับอีก3ปีหรือ5ปีข้างหน้าที่ว่าเราต้องจะมีผลลัพธ์อย่างค่ายๆแบบใดสมมติเขาอาจจะปลูกต้นมะม่วงตอนนี้เนาะ แต่เขาต้องขึ้นไปอีกหาปีข้างหน้าแน่นอนเขาก็ต้องได้ถาบผลของมันนั่นเองเนาะแปลว่าอย่างมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบดต้องย่านเนะถามเมือ่อนึงเขาจะพบอุปสรรคปัญหาในการเปลี่ยนแปลงเรื่องนั้นเรื่องนี้พยายามเข้าใจและเห็นพู้น้ำมันและพยายามเห็นโอกาสสองทางที่จะเหตุให้เขานั้นเติบใหญ่และไปได้จันสดาเสือว่าทุกสิ่งทุกอย่างการเปลี่ยนแปลงถึงแม้จะมีทั้งดีและด่ดีแต่แน่นอนว่าเขาจะได้แง่คิดและกไอเดียในเรื่องนั้นและจะช่วยเขานั้นมา เพิ่มความผู้หรือว่ามาประมวลทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้พบเจอแล้วเขาจะได้อย่างกับมันนั่นเองเนาะแต่ว่าอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแม้เวลาเขาจะผ่านไปคือสมุิเขาย้อนไปเบื้องอดีตของเขาถึงเขาจะอาจจะพบเรื่องให้ให้อุปสรรคหนักหนาซ้ำเด็กกระตามแต่แน่นอนว่าสิ่งน้ำเช็ดแถวเก่งแล้วเขาก็จะได้ความผู้กบมันและเขาก็จะได้เข้าใจว่าเออตอนนั้นเขาสึกว่าเขาเจะบวไหวยแต่มือจุดนี้เขายังคือโอ้เขายังผ่านมันมาได้นั่นเองเนาะฉะนั้นจาาสุดายอย่าให้ทานนั่นล้อง ปั๊บมุมมองว่าเห็นอย่างกระตามทา่ามีการเปลี่ยนแปลงเฮาต้องคินว่ามันเปลี่ยนแปลงแน่นอนมันต้องมีสิ่งอย่างที่ดีๆที่รอทาราอยู่และพยายามเติบใหญ่ไปกับการเปลี่ยนแปลงให้ดีที่สุดจะไดก็ขอเป็นกําลังใจใกับทุกทุกท่านที่กําลังอยากจะเปลี่ยนแปลงตนเองให้ดีขึ้นประสบผลสําเร็จหรือไปได้ไกลนั่นเองเนาะก็ขอเป็นกําลังใจให้และก็ขอให้มื้อนี้เป็นมื้อที่ดีที่สุดสาหรับทุกทุกท่าน